กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยนะคะ และนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ PE ถังคู่ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ณ โรงเรียนอนุบาลแม่ลาว บ้านแม่ลาวหมู่ 4 ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 5 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการกรมปศุสัตว์ จัดกำลังพลยุทโธปกรณ์และวัสดุวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติงานในโครงการทหารพันธุ์ดี หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยทำการติดเบอร์หู จัดทำประวัติ เจาะเก็บเลือดเพื่อประเมินสุขภาพ และทำวัคซีนป้องกันโรคคอบวม ให้กับกระบือเผือกพระราชทาน ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อนช่วยเพื่อน ในมูลนิธิชัยพัฒนา ณ พื้นที่ปฏิบัติงานบ้านหนองแคน ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ออกให้บริการรับข้าวเปลือกจากราษฎร มาแปรรูป พร้อมนำส่งตามบ้าน ในการนี้นะคะก็ยังได้ทำการตัดหญ้าและทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบโครงการ เพื่อให้การต้อนรับประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง ณ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ บ้านโนนสวรรค์หมู่ 8 ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ